เราจะเทน้ำซุปแล้วตอนนี้ พี่ผัดไทยกุ้งสดสวัสดีค่ะ ตื่นเช้าเลยวันนี้ทำอะไรครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
คุณสะพาย
สองแม่ครัวเขากำลัง
เดี๋ยวว่าป้าที่บ้านถึง5 นาทียังเนาะกระโดดไปหาพี่แอนน่ะ
ละมุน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 เอาใส่หม้อไหนก่อน
นี่มันนี่
ไม่เจ้าต้องเอาหม้อมาลองก่อนเลย
เจ้า นี่ แอน
นะ
เจ้าเป็นคนถือ
ดูแล้วมันต้องมีหม้อรอง
หรือแกจะเป็นคนถือแล้วแต่เจ้าเลย
คอยจะถือ
เออ เดี๋ยว
เราเป็นผู้กำลังน้อยเราต้องถือก่อน ตัวอย่าง ตัวอย่างเยอะตรงนั้นเยอะแยะนั่น เราห้ามทำฟอง เราต้องทำอย่างนี้ มา
มาสิแอน
แล้วเราก็ยกไปมา ตัวเอง
เอาแต่นี่ไป หมดใช้
เรียบร้อย เห็นไหมทำงานไวมากเลยนะท่านผู้ชม ทำงานไวมากนะ นี่ค่ะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เตรียมเรียบร้อย เหลือแค่ลวก ผักลวกเส้นลวกลูกชิ้นลวกหมูเดี๋ยวป้าแถวบ้านเขาก็ทำแป๊บเดียว เราก็ ผู้ช่วยก่อน เคยไปแจกอาหารเจ เขาพาไปที่สระแก้วน้ำท่วม นะคะไปแจกอาหารเจคน ที่เขาประสบภัยน้ำท่วม นะไปทำอาหารเจอยู่ที่นู่นนะคะ โอ้ยลุกตั้งแต่ตีหนึ่ง ไปตลาดสระแก้ว แล้วก็ทำทั้งวันด้วยนะ ทำทั้งวัน ไม่ได้นอนนะ FC ตื่นดึกแต่ว่าไม่ได้นอนเลยเพราะทำทั้งวัน ทำกับข้าวเยอะด้วย มีก๋วยเตี๋ยวอีก เราตั้งเป็น อันนี้ไว้เลยค่ะ คือให้เขาเข้ามากินเอง ส่วนบางพื้นที่ก็ขอข้าวมาข้าวกล่อง แล้วก็แพ็คข้าวกล่อง เอสเอ็นก็จะเป็นผู้ช่วยนะฮะ เป็นผู้ช่วยแม่ครัวเนาะ เพราะว่า เพิ่นมัก เพิ่นมัก เพราะว่าอยู่กับน้องแอนแล้วทำงานคู่กันได้เร็ว อะไรเงี้ย คือเข้าใจกัน เขาก็ไม่ให้เราไปทำแผนกอื่น นะ แกก็ให้ ทำนู่นทำนี่อย่างนี้แหละ อยู่ใกล้ๆแก อันนี้หั่นยาวไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผู้เฒ่าผู้แก่ก็ติดคอ มันแบบพอดีคำ หน้ามันจะเดินมาแล้ว หมา เราแค่เราเตรียมหั่นไว้ให้เขาจัดการ
ลวกแบบนั้นนะมันดำได้
นะ
ลวกแบบนี้
<coughs> มีน้ำแข็งไหม <coughs> งั้นเจ้า ใส่น้ำสต๊อกเลย ใส่ตะล้างหลายๆรอบเสร็จ แล้วเจ้าอัดไปในช่องนี้
เอาไว้ที่หลังไปด้วย
นั่นแหละ ไว้ทำตอนหลังเลยลวกผัก
ลวก
เพราะว่าตอนเราจะไปปุ๊บ เจ้าลวกเสร็จ ล้างน้ำ 2-3 รอบเสร็จ เจ้าเข้าช่องนี้ เจ้าห้องนี้เลย ใส่น้ำตาลก่อนเด้อ นี่ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่อันนั้นน่ะ
มันปีที่แล้วอ่ะ
ไอ้นั้นมีไหม ไอ้เบกกิ้งโซดา ที่บ้านคอยมี เดี๋ยวเอามาให้ใส่นิดนึง เบกกิ้งโซดา ใส่ลวกผักได้
จะตอบ
ใส่ทำขนมได้ พอลวกเสร็จก็ ถ้ายังไม่มีน้ำแข็งก็แช่เลย แช่ในช่องฟรีซนั่นแหละ แช่ไว้
เอา
พอตอนที่เราจะเดินทางแล้วก็ค่อยเอาออก ก็ได้ ป้าที่บ้าน ได้หมด มาแล้ว คนใส่เสื้อสีขาว <laughs> อย่าบอกว่าเสื้อ
อยู่ที่บ้าน
<laughs> อยู่ที่บ้าน กกตูม เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล
เราต้องก่อไฟอีกไหมคะ
อืมออกทำไม
ไม่ต้องก่อ
ก็สองอันก็พอ พ่อมือจับหู
เราก็มาซอย เอ้ามีผ้าไหมพี่รักผ้า มีผ้าไหมผ้า
พ่ออยู่นี่
ผ้ามันอยู่ไหน เตรียมผ้าบ้างใส่
เสร็จอะไร
อะไร
ตักเอาแน่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง โหหาผ้า ไปไหนหมด
อะไร
โอ้ผ้ามันไปไหนหมด ไปเราก็จะหั่น หอม
อุ้ยมาเลย
แปรบ
เทยังไง ลงทุนที่
ผสมกันเลยเนาะ
ผสมแล้วก็ใส่ถุงไป
อืม
มันหายมันเปียกเลย หายเปียกไหม
อะไรนะ
มัน แห้งนะฝนมันตกสาดใส่แล้ว
ผักบอก
บางกล้องค่อยหรือเปล่านะเย็บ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 
ยังยังไม่บังยังไม่บัง
เฮ้เฮ้
แต่ว่ามันย้อนแสงนะ ภาพมันก็เลยไม่งามเลย
ต้องซื้อเหมือนรุ่นเขานี่
เออเดี๋ยวแม่มีเงินตังก่อน
อะไรนะ แม่ว่าอะไร
มีเงินตังก่อน
ถ่ายภาพไหนก็งาม
ไม่เหรอ
โบ
ถ้ากล้องดีดิ ถ้ากล้องดี
ก็ดาวก็ไม่ค่อยใช้ไงใช้แต่อันเก่าเนี่ย
ฮะ
น่ะดูเนี่ยเขาก็ซื้ออยู่นะรุ่นเดียวกับค่อยอ่ะ
อ๋อค่อยถ่ายคลิปไง
อืม
เออ ค่อยเอาไว้ถ่ายคลิป
เวลาค่อยเอา มันไม่เหมือนกันนะค่ะ คนละอันค่อยจะเอาเครื่องเก่าค่อยถ่ายคลิปเอาเครื่องใหม่นะ
ไม่มันเวลาถ่ายคลิปแล้วเครื่องเก่ามันอันมันเป็นภาพอะไรนะกระพริบ
จอดับเหรอ จอดับเหรอ
ไม่มันไม่ดับมันกระพริบนะ มันยับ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 นะ ไม่รู้มันเป็นสาเหตุอะไรมันตกมันสมองเสื่อมบ่
ขอบคุณสวัสดีค่ะคุณ สุรีพรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ FC จ้าเอยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ
สวัสดีนะคะคุณ โบบายนะคะสวัสดีนะคะ
เตรียมงานก่อน
อ๋อ
สวัสดีรอบ สวัสดีรอบห้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ ย เต็มเต็ม
อะไรคะ
คุณลำไยพี่ถนอมศรีคุณผัดไทย
เต็มเต็มเลย FC
คุณผัดไทยอยู่ให้ได้ FC ท่านใดอะนะถ้าเข้าช่องนั้นแล้วให้อยู่สัก4 นาทีแล้วค่อยกระโดดมาช่องอื่นนะฮะ
4 นาที5 นาที6
4 นาที 5นาที
สวัสดีค่ะ
นาที
ค่อยกระโดดนะฮะ
สวัสดียามเช้านะคะสวัสดี
ถ้าอย่างนั้น
FC ทุกท่าน
มันก็ได้อะไร
ไม่ได้ค่ะมาม่า อุ้ยทำไมมีดคมจังเลยอ่ะ
มาค่ะ จะให้ค่อยช่วยทำอะไรบ้าง
มีไหม มีที่รับ
เสียง
เนาะนี่
ไหม
ไอ้ครกอะที่อยู่ในนั้น
ไหนอยู่ไหน เออ
มัน
โอเค
มาค่ะเราก็ช่วยกันนะคะอยู่ที่ ครัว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  อยู่มุมนี้นะคะ FC
ดาเนี่ยประดามันนี่โอ้ดูชน
FC เข้ามาแล้วก็ อยู่สัก5 นาทีก่อนนะคะ
นะ
เนาะ
ยืนคนแบบเนี้ย
ได้
มันจะติดหม้อ รู้ว่ามันสุกปุ๊บ รู้
รวนเขาเรียกว่ารวน
รวก
รวน
นะเออ
เออค่อยเอาอันนี้แข็งแรงกว่า
เขาเรียกรวนเขาไม่ได้เรียกลวก
เออดูดิจะบอกให้ประดาเอาอันใหม่มา
ถ้าลวกก็ต้องต้มน้ำ
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่ารวนก็คือต้องยืนคน
เพราะว่าเองก็แข็งแรง
อันละ 20 บาทมันไม่แข็งแรงมันต้องอันละ70
ไม่งั้นมันจะติด มันติดหม้อ
80นู้นมันถึงจะแข็งแรง แล้วต้องคนไหม
คนที่ก็ให้ดูคนไง
คนไม่คนไม่ได้
อ๋อไม่คนไม่ได้
คนไปเรื่อยๆเขารวนในหม้อไงป้าดา
แล้วเรียกประดามาคนนี่แหละ
เขารวนหมูในหม้อ
อ๋อ อ๋อ
เออป้าดาต้องยืนคนตลอด จนแบบกล้ามขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อจะได้กล้ามเป็นมัดมัด
จ้ะ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
อ้าวเขาบอกว่าอย่าห้ามร้องเพลงในครัว เดี๋ยวได้ผัวแก่ <laughs> ว่าไปเนาะ
ได้ไม่เป็นไร
FC
เฮฮาปาร์ตี้
อ่ะ ดูเบื้องหลังอะ FC ดูเบื้องหลังการทำงานฮะ อ่ะ เปลี่ยนมุมบ้าง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอ้ยได้แล้ว
ไป
มันอยู่ทางไหน
ไม่คนจริง โอ้โห เดี๋ยววันนี้เขาจะตีไม่กินเลย
มันต้องเอาตะข่าย ตะข่ายเหล็กนะ
เออ
อืม
ไอ้เราพูดถึงไอ้ พ่อจะเอามาเชล่ามาตีให้ลูกอยู่
อืม
มันตีไม่ได้มันตีเอาเลย
เออเออ
เอาไปที่ แล้วเราลงมาดูมันตกกัน
นี่แหละเบื้องหลังการทำงานของเรา
ตีสอง
ตี 3อะท่านผู้ชม
แต่ทำไมไม่ปลุกค่อยตั้งแต่ตีสอง
เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเรคุณสุรีพร
ว่า นัดกัน
พี่กุ้งนางสวัสดีค่ะพี่กุ้งนาง
จนถึงตีสาม
ขอบคุณมากเลยค่ะมาเยี่ยมมายาม
ตอนตี 1ฝนหยุดตก
อ๋อตอนฝนตกประมาณเที่ยงคืน
ตี 1ฝนหยุดตก
แสดงว่า เออเอะใจใช่ไหม
ก็เลยลุกขึ้นมาตี 3 ตี 4 ขึ้น แล้วก็ไป ใจ ที่มันเริ่มจริงนะ ก็เลย ค่อยมีไฟเยอะ ค่อยมีแบตเตอรี่ส่งสุด ใส่ถุงมือนะ
เออดีแล้วดีแล้ว เอาว่าจะหาถุงอยู่พอดีเลย
ก็เลยลงนี้
สะอาดสะอาดนะคะ เส้นใส่หม้อ สวัสดีค่ะคุณกุ้งนางสวัสดีนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเนาะ รู้เนาะพวกเราจะทำงานเราจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะขอบคุณนะคะ
ทักทายกันเด้อ FC
ขอบคุณค่ะมาให้กำลังใจ
มี FC อยู่นะ
เยอะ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 
โอ้มี FC อยู่20ท่าน ไหนมาอยู่มุมนี้สิ เป็นไง เออแต่ว่ามันแต่มันย้อนแสงไฟนะ
เออ อะ
มันย้อนแสงไฟ
มันสยอมันสะท้อน
มันสะท้อนแสงไฟ
โอ้ไปอยู่มุมเดิมก็ถูกแล้ว
เออมัน
เออจะไปอ่านทำไมนะเห็นเบียดอยู่
ไม่เห็น ไม่ได้อ่านหรอกก็แค่เปลี่ยนมุมว่าเออมุมไหนมันจะสวยนะ
เออ มันมองไม่เห็นเลยนะ
เออมันมองไม่เห็นเพราะมันย้อนไฟ
เห็นแต่อะไรไม่รู้ อืม ฟ้าร้องมาอีกแล้วท่านผู้ชม
พาลอยแก
อย่าตกเด้อมื้อนี้เด้อถ้าตกยามมื้อแลงเด้อ
ลืม วันนี้ ตื่นนอนพี่แอน โทรหาสองครั้งบ้าเลยรีบลืมสายชาร์จ
ลืมสายชาร์จแบต
ลืมสายชาร์จนะคะพี่
ไม่ปกติเราตื่นมาปุ๊บ
เปลี่ยนมุมนะคะจริงๆมัน
เราจะได้ยินเสียงเวลาเขาเดินมาก็จะเรียก
พี่ถนอมศรีบอกว่า
เออนี่อยู่มุมนี้แหละสวยดี
ช่องป้า ลอย ลอยอะไรนะ
นี่
ช่องป้าอร่อยแน่
อะไร <laughs> อะไรนะ
ขอบคุณนะคะ
มุมกล้องกุ้งอะไรนะ กุ้งนางเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่นามิโกะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุกิจ
ความจริงถ้าเราใช้กล้องหน้ามันไม่ค่อยดีนะไลฟ์สดนะ
มันไม่ค่อยชัด
มันไม่ค่อยชัด
เดี๋ยวถ้าใจกล้องหลังมันดีๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เวลามัน เราลวกเสร็จพลาลอยเราก็เอาได้นะคะจริง เราทำรองเท้าเราต้องแบบนี้แหละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ซึ้งใจน้ำตาแทบไหล เมื่อเราหันผม
นะ น้ำตาแทบไหลเลย
สุดซึ้งใจ นี่เราจะได้แจกโรงทานน้ำตาแทบไหล คุณภารดีสวัสดีจ้า
เขาเรียกว่าแล้ว
เรานัดกันตี
เนาะ
5นะฮะ
6 โมงพี่ใหญ่บอกว่าหม้อหมุน
เดิน ล้อหมุนเลยฮะท่านผู้ชม
ล้อหมุน
เราจะล้อหมุนเลยทันทีนะฮะ จ้ะ เพราะว่าทีมงานนี้เขาเร็วฮะ เพราะถ้าเข้าไปช้ามันจะคนจะเยอะมาก
ก็ไปถึงปุ๊บ พี่แอนก็จัดเพือกน้ำอะไรนะพี่แอนนะ
อืม
จัดที่เจ้าน่ะกำลังทำเลย
อืม
จัดเอาถ้วยนะถ้วยราง
ไม่ต้องเป็นห่วง
ปุ๊บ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 เพราะว่าปีนี้เราแจกอย่างเดียว
พึบพับพึบพับ ใช่
ถ้าเราแจกกาแฟมันก็ไม่ได้แจกนะ
ช่วยกันช่วยกัน <laughs> มันก็จะหลากหลายเนาะ
มันจะว่าวุ่น
ว้าวุ่น ว้าวุ่นเหมือนอะไรนะ โอ้ยตอนที่อยู่ที่นั่นก็ตื่นเช้าเหมือนกันเนาะตอนที่ไปแจกที่อุดรเนาะ
จ้า
โอ้
เก็บถุงตรงนี้ใช่ไหมจะลวกเสร็จเราจะใส่ถุงเหมือนเดิม ให้มันเย็นแล้วก็ใส่ถุงเหมือนเดิม
อันนี้ก็แอดแอนก็หั่นซอยเสร็จก็ใส่ถุง
อันนี้สุกหรือยังเอาไหม
ยัง
เลยฮะ
ยังเนาะ
ถ้ามันล้นเกินประดาก็เบาเบาแก๊สเลย
ไม่เอาให้มันสุกๆเนาะ
เออ ค่อยหมักแล้วมันเนี่ย ว่าเราสุกมันก็ได้แล้วตาม ประดาก็วิทยานในการใช้
เดี๋ยวเขาว่ามันสุกแล้วนะ
สุกแล้วก็แล้วแต่ประดา
ไม่ก็วิจารณญาณในการรับชม
เผื่อวันหลังป้าที่บ้านช่วงที่ว่าป้าที่บ้านกลับประมาณ คนเราเนาะกลับบ้านเราจะไม่รู้เหรอ
ป้าดาก็ทำแทนได้อะไรเงี้ยบอก
เออป้าก็ทำได้พี่แอนก็ทำได้
เออป้าดาเออใช่ใช่ใช่
นี่หมูเขาหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่อยซื้อซอยมาเลย
ซื้อแบบสำเร็จเลย
ต้องมานั่งซอย
ซื้อในอันนั้นไง ฟู้ดเทคฟู้ดเทค
โหลืมบอกพี่แอน บอกมือจะสั่งบอกให้เอาไว้หก
เอาไม่เป็นไรเอาออกได้
สุกแล้วป้าดาก็เอาไปไว้ตรงนู้นเลยตรงที่ว่าเราจะเอาไป ไปวางไว้ตรงนู้น
มันมีแค่หม้อเดียวป่ะ
ชิ้นก็พอ ป้าดาก็ต้มน้ำลวกเส้นอีก เส้นยังไม่ลวกเลย
อืม
ก็ใส่แบบ3-2เอง มาเอา
ลวกชิ้นก็ถ้าเราลวกสุกเกินไปมันก็ไม่อร่อยนะ
นี่ท่านผู้ชม นี่ก่อนเดี๋ยวแช่ไว้นี่ก่อน
ลวกเคย
อย่าลืมถั่วงอกเด้อถั่วงอก
ไม่รู้ลูกกุญแจนั่นอยู่กับใคร ไม่ได้เมื่อวานไม่ได้ไปปิดกุญแจเลย
เดี๋ยวเราแช่อันนี้ไว้ก่อน
หาปุ๊ย่าเป็นคนปิด
ตู้ เพื่อความสด
ย่าเป็นคนปิดเหรอ
เออ
เดี๋ยวย่ามาให้ย่าไปเปิด
เพราะว่าย่ามาย่าเป็นคนปิด
ใช่
ย่ามาพี่แอนก็ให้ไปเปิด
เปิดไม่ได้เลยวันนั้นอ่ะต้องให้ย่าเปิด
เมื่อก่อนวันนั้นค่อยไม่รู้แต่ตอนนี้ค่อยรู้จังหวะแล้ว
เขามีระบบใหม่ คอยไม่รู้เลย คอยเปิดยากมากคอยปวดแขนเลย
ร้านกาแฟบ่ เปิดร้านกาแฟบ่
โอ้ปวดนิ้ว
ค่อยเปิดได้ค่อย
ค่อยก็เปิดได้
เพราะว่าเราก็หมุนหาเอา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขามีลูกกุญแจแบบใหม่ ก็เลย พอได้อยู่ จำได้แล้ว เอา
หมุนเอา
ท่านผู้ชม
เอาไว้นั่นแหละ
วางในนี้ก่อนเนาะ
เออ
เอา
เราก็ขาย กล้องไปไม่ได้
อ่ะเรียบร้อยนะท่านผู้ชมโอ้โหเป็นคนที่เร็วมากเลยโอ้ไม่ใช่เร็ว
เอาหม้อไหนลวกเส้น
ตอนนี้ก็กำลังลวกลูกชิ้นอยู่
รอ รอก่อน
รอก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวตั้งลูกชิ้นก่อนนะเดี๋ยวถ่ายลูกชิ้นก่อน
รอ แล้วก็ยกเอายกก็ออกเลยพี่ดาเราก็จะยกหม้อไปเลยนะ
อ๋อลูกชิ้น
มาจากช่องป้าไทยบ้านโอ้กระโดดมาแล้วใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ได้5 นาทีหรือยังคะกระโดดมาหาพี่แอน
ได้แล้วได้แล้วกระโดดมาแล้วนี่ อุ้ยภาพนี้สวยมาก อุ้ยภาพลวกลูกชิ้น
คุยกันไปก่อนนะ
สาวๆเข้ามา กดไลค์ให้ทุกคนค่ะขออนุโมทนาบุญค่ะด้วยนะคะคุณพี่ผัดไทยบอกสวัสดีค่ะรอบห้องด้วย ขอบคุณพี่ผัดไทยกุ้งสดด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละมีปัญหาในกระชอนโลกเส้น
อ่ะ
อืม
เราจะค่อยเดินกลับไปเอาที่บ้าน แล้วก็แอนยกนี่ไปไว้ตรงนู้น
จ้ะโอเคจัดไป เราใส่ถุงเลยไหม
เย็นก่อนนะ
นี่นะคะ FC แผนกลวกฮะ แผนกลวก
ถูกแล้วถูกแล้ว
เอา
มาของกล้องหาขากล้องอยู่
คุณลำไยสวัสดีค่ะอันนี้ก็รวนหมูฮะรวนหมู
ถูกแล้วจ้าถูกแล้ว
จ้ะ
ถูกแล้วยกมาเลย
จ้า
อันนี้เขาจับหมูแต่เราจับผักแล้วนะฮะ พี่หมวยสวัสดีจ้าป้าไทยบ้านแล้วกระโดดมาจากป้าไทยบ้าน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สาวคนสวยจ้ะเก่งทุกคนค่ะจ้ะ นะคือสามารถออกโรงทานได้เลยค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้พลังทีมหน่อย
เราจะตั้ง
ดู นี่นะคะเร็ว
ไม่รู้สึก
เร็ว ย่าชิยังไม่ตื่นใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่ค่ะย่าก็เพลียเนาะ
โอ้ดูดูดู
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววัยรุ่นทำเอง
ดู ดู ดู
โอ้โหดูฮะท่านผู้ชมดูลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะคะหมูพร้อมเรียบร้อยนะคะผัก
โอ้โห หมูก็สุกแล้วเหลือลวกผักลวกผักแล้วก็เข้า
พร้อมนะคะ หมูพร้อมไก่พร้อมนะคะ
ช่องฟิตเลยฮะ จ้ะ นี่ค่ะทุกอย่างพร้อมแล้วเอาขึ้นรถเอาไม่ใช่ลวกเส้นต่อ พร้อมแล้วนะคะนี่
ร้อน
แอดแอนกับป้าไทยบ้านก็มาแต่เช้าแอดแอนก็เตรียมตรงนี้แล้วนะคะ เตรียมไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยจ้ะถุงขยะ
พร้อม
แล้วก็เมื่อคืนนี้ป้าไทยบ้านก็บดถั่วเรียบร้อยแอดแอนก็เตรียม
ด้วยนะคะ
เขาเรียกว่าเครื่องปรุงนะคะถ้วยช้อนนะคะ
หมด
ป้าไทยบ้าน
เราซื้อเรื่องไอ้
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเตรียมให้เขา
ใช่มาเดี๋ยว เราจะมาดูช้อนที่พี่แอน
นะ ขอบคุณพี่หมวยขอบคุณพี่ผัดไทยกุ้งสดด้วยนะคะ
เตรียม มันอยู่ที่กล้องแม่ดานี่นะมันมัวหรือ
จ้ะ
กล้องหน้าแม่ดามันมัวเองนะ ไม่ได้เซ็ตหน้ากล้องนี่นะ ตอนนี้รอน้ำเดือดก่อนนะคะ
นี่ก็ใช่นะเตรียมไปเรียบร้อย
ไม่เราเอาไปเผื่อไว้ดีกว่าไม่พอ
รอน้ำเดือด
ถ้าเหลือเราก็เอากลับมาได้
คือเราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะต้มอะไรก็เรียบร้อยหมดเลย
อะไรเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
เอาก็ต้มไงต้มน้ำซุปไง
อ๋อจ้ะจ้ะ
ไปเอาไปด้วยค่ะ
อืม
เออเตรียมไว้เลย
กะละมังกะละมังที่เนี่ยเราเทใส่ถุงนะ
อืมได้เลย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 
เอาไปให้หมด
จ้ะ นี่ค่ะ เตรียมเครื่องเตรียมเครื่อง
อ่ะจะได้
ขอบคุณมากค่ะ FC ทุกคนนะคะมาให้กำลังใจ
แล้วเราจะมีลวก
นะ ต่อไปเขาก็จะลวกผักลวกเส้นนะฮะจ้ะ ส่วนเราก็นี่ค่ะเตรียมพร้อม
เตรียม
FC ไว้ใจได้ค่ะไว้ใจแอนได้ FC
แต่ว่าชิ้นเรานี้
เพราะเราเคยมีประสบการณ์ในการทำโรงทานมาแล้ว
เออไม่ใส่เลย พวกเราช่วยบ้านป้าชีแต่เช้าตื่นตีสามนะคะไป
ใส่ลูกชิ้นแล้วนะคะ FC ต่อไปเขาก็จะใส่หมู หมูยกไปทางนี้เลยเหรอ หมู
ไปยกไปแบบนั้นเลย
ยกไปแบบนี้บอกงั้นก็หาอะไรใส่ไป
ไม่เราใส่
ไม่ลูกชิ้น มีอะไรอีกไหม
เราต้องมีนี่ไงลูกชิ้นเราที่ใส่ตู้ขาค่อยแกะวางถุง
เออไม่ถุงหิ้ว เออได้อยู่
แต่อุปกรณ์ชามกะละมังอะไรที่เราใส่ตรงนี้
อุ้ย
เอาไปให้หมดเด้อเดี๋ยวเราไปถึงโน่น
ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวที่ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน
นะ
ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวทัพพีตัก
อะไรก็ไปเอาที่บ้านนี่ไม่ลวกนะ
เออ โอเค
ไปเอาที่บ้านเนาะพอนะ
อืม อ่ะลูกชิ้นพร้อม
เมื่อกี้นี้อาบน้ำพี่แอนเรียกวู้เลยรีบมาเลยนะคะรีบมา
ไม่ก็เราตื่นตั้งแต่ตี